เรามาเปิดไพ่เวทมนต์กระดาษกันเลยนะคะ ทำสมาธิค่ะ ชาวลัคนาและราศีกัน คุณจะได้รับผลกระทบใด จากการที่เกิดจันทคาต ในเรือนการเงินบ้างคะ กลมเกลียว harmony นะคะ harmony ดาวลาภะ พระจันทร์เป็นดาวลาภะของชาวลัคนากัน ดาวลาภะไปเป็นจันทคาตอยู่ในเรือนการเงิน ลี้ภัย มีเกณฑ์เลยที่จะได้เดินทาง ถ้าใครที่เป็นชาวลัคนากันสายขาวนะคะ สร้างกุศลผลบุญและทำสติ บำเพ็ญสติมาดี บำเพ็ญสติบารมีมาดี บำเพ็ญความเมตตากรุณามาดี คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางตลอดตลอด แต่ได้รับความสุขทางใจนะคะ หยุดพัก recharge recharge และเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้หยุดเพื่อตั้งฐานให้กับชีวิตของตัวเอง งานฝีมือขึ้นมาอีกแล้ว ปิดบังซ่อนเร้นและอำพราง เก็บงำ โอ๊ย ทำไมขึ้นมาอย่างนี้ ทำไมขึ้นมาอย่างนี้ก็ไม่รู้สินะ ชาวลัคนากัน ดาวพระจันทร์ไปเป็นจันทคาตอยู่นำหน้าลัคนา ส่งกระแสไปถึงเรือนมรณะที่แปลว่าการ มีสถานการณ์บางอย่าง คุณจะต้องได้เงินมา ห้ามบอกใครนะคะ ต้องปิดบังไม่อย่างนั้นเงินของคุณจะละลายหายไปได้อย่างรวดเร็ว มีเกณฑ์ว่าคุณจะต้องจ่ายเงินเยอะมากๆเลย ช่วงที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนมรณะของ เอฟ เอฟ ก็จ่ายเงินไปเยอะเหมือนกันแหละ แต่จ่ายเงินโปะหนี้ โปะหนี้บ้าน โปะหนี้รถนะคะ เนี่ยคุณมีเกณฑ์เลยว่าคุณจะต้องมีเกณฑ์แบบจ่ายเงิน ถ้าคุณไม่มีหนี้สินอะไรให้ต้องชำระสะสาง คุณก็ต้องหาทางเอาเงินแบบถ่ายเทเก็บงำให้ดีๆ จะมีคนที่ค่อนข้างจะแบบอยากเข้ามาก้าวก่ายในเรื่องของเงินของคุณนะคะ มหาชนจ้องอยากได้เงินคุณ <chuckles> ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าคุณมีหนี้อยู่แล้ว คุณได้เงินมาน่ะ คุณโปะหนี้ชำระหนี้ไปเลย ไม่ต้องเก็บเงินไว้เยอะ เก็บเงินไว้มันจะมีเหตุให้คุณต้องจ่ายอยู่ดีนะคะ มีรายจ่ายเข้ามา ระวังรายจ่าย สำหรับคนที่แบบ มีสติและสมาธิมาดี มาอย่างยอดเยี่ยมแล้วอะ มันจะแปลว่าคุณได้เงินมา คุณอาจจะเอาไปทำอะไรบางอย่างอะ ที่เป็นการชำระสะสางหนี้สินนะคะ แล้วคุณค่อนข้างที่จะ อ่า ช่วงนี้อะ ถ้าเกิดไม่ได้เดินทางบ่อยๆ ก็แปลว่าไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ไม่ค่อยอยากสุงสิงกับใคร เก็บคองอเข่า บางคนดูดวงมาเยอะแล้วรู้ว่าพฤหัสบดีน่ะเป็นมรณะ แล้วเดี๋ยวดาวพระจันทร์น่ะจะมาอยู่ในเรือนการเงิน แล้วเป็นจันทคาตด้วย โดนราหูอมด้วย แล้วส่องถึงกันน่ะ ส่งพลังงานถึงกัน นะคะ คุณอาจจะแบบมีความหวั่นวิตกว่าอาจจะมีสถานการณ์อะไร กลัวอุบัติเหตุ กลัวโรคภัยไข้เจ็บ กลัวติดโควิดได้ง่ายๆ กลัวเจอสถานการณ์อะไรที่มาบั่นทอนให้เกิดอุบัติเหตุ เกิดเรื่องเกิดราว ซึ่งถูกต้องแล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ ที่ไม่จำเป็น ถ้าหากไม่จำเป็นน่ะ แล้วคุณไม่ได้ไปไหนอ่ะ คุณไม่ต้อง อ่า เที่ยวเยอะนะคะ แต่ถ้าคุณน่ะมีเหตุให้ต้องเดินทาง ไปหาคู่ครองไปอะไรแบบนั้นน่ะ ไม่เกี่ยวนะคะ ไปหาคู่ครอง ไปหาพ่อแม่ อยู่ต่างจังหวัด ทำงานต่างจังหวัดคนละที่กลับบ้านแล้วกลับบ้านบ่อยๆ อะไรแบบนั้นน่ะ ก็จะถูกโฉลก แต่ถ้าหาเรื่องเที่ยวน่ะ หาเรื่องเสียเงินน่ะ อันเนี้ยเกรงว่าจะเป็นการ อ่า หาเรื่อง <chuckles> แบบนั้นน่ะ หาเรื่องเที่ยวคือการหาเรื่อง ถ้าเกิดว่าจะ จะผ่านพ้นช่วงเวลานี้คือคุณน่ะ เก็บคองอเข่า เก็บเงินไว้นะคะ เก็บเงินไว้หรือเอาไปซื้ออะไร ซื้อทองคำ ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เอาไปโปะบ้านโปะรถ เอาไปทำอะไรบางอย่างที่เป็นการแบบจ่ายเงินออกไปแก้เคล็ด หรือบางคนก็คือ อ่า ทำบุญทำกุศลนะคะ ช่วงดาวพฤหัสเป็นมรณะ เอฟก็เก็บตัวนะ เอฟไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ไม่ได้ไปไหนเลยแหละ อยู่แต่บ้านนะคะ Relationship ค่ะ ความสัมพันธ์ ความใกล้ชิด Playfulness ความสุขความสบายใจ โอ้ Sexuality มาทั้ง Relationship มาทั้ง Sexuality เลย Trust จากการกล้าพูดอย่างสร้างสรรค์การแสดงออกและความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ Intuition สัญชาตญาณการหยั่งรู้นะคะ จะเป็นช่วงที่คุณน่ะ อาจจะ ไปเรียนก็ได้นะคะ เรียนลงคอร์สเพิ่ม ไปศึกษาหาความรู้อะไรที่คุณอยากรู้อะ คุณจะแตกฉานมากๆเลย ใครอยากเรียนรู้เรื่องไสยศาสตร์ลึกลับอะไร หมอดู อ่านไพ่ อ่า อ่านดวง เรียนโหราศาสตร์ไทย เรียนโหราศาสตร์ตะวันตก คุณจะ จะแตกฉานมากๆเลย ดาวพฤหัสเป็นมรณะอย่างเงี้ยนะคะ แล้วจันทคราสส่งผลถึงกันด้วยนะคะ ช่วงนั้น ช่วงที่ อ่า เกิดขึ้นน่ะ ถ้าหากคุณน่ะเอาใจของตัวเองไปศึกษาหาความรู้นะคะ หรือใครที่เป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษาน่ะจะแตกฉานมากๆเลย ใครอยากเรียนรู้เรื่องอะไรของศาสตร์ลึกลับ หรือเรียนรู้เรื่องราวทางจิตวิญญาณ คุณจะมีแบบความศรัทธาอย่างยิ่งใหญ่ และสามารถ awareness นะ ตระหนักรู้ทำความเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งนะคะ เพิ่มพูนน่ะ เพิ่มพูนความ อ่า ภูมิปัญญาน่ะ wisdom อันประเสริฐของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะเนี่ย ช่วงที่ หนึ่ง ปีนี้เลย ที่ดาวพฤหัสบดีเป็นมรณะคุณจะต้องลี้ภัย ด้วยการเก็บคองอเข่า เป็นไปได้ไม่ต้องใช้เงินสิ้นเปลือง ไม่ต้อง ไม่ต้องไปเที่ยว ไม่ต้องเดินทางไกล ไม่ต้องอยาก อ่า ทำอะไรที่เป็นการแบบเดินทางเพื่อความบันเทิง แล้วอยู่กับบ้านมากๆหน่อย หรือถ้าจะเดินทางบ่อยๆ ให้เดินทางกลับบ้าน ให้เดินทางไปหาแฟน อะไรแบบนั้นนะคะ แต่ไม่ใช่การไปเพื่อที่จะเที่ยวลั้นลา แล้วคุณจะมีความสุขนะคะ คุณจะมีความสุขนะคะ แล้วเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คุณถ้าหากจะตรงตามโฉลก อย่าอวดสื่อ ออกสื่ออะไรแบบนั้นนะคะ ให้มีความ ถ้ามีความรักกันอยู่แล้วนะ มีคู่อยู่แล้ว อย่าออกสื่อบ่อย ช่วงหนึ่งปีนี้ อย่าเป็นไปได้ไม่ต้อง ไม่ต้องแบบโชว์หวาน รักกันเงียบๆ อะไรแบบนั้นนะคะ รักกันเงียบๆ ไม่ต้องโชว์หวานออกสื่อ เพราะว่ามันจะเป็นไปตามโฉลก คุณจะทำ คุณจะต้องทำตัวเหมือนคุณไม่มีคู่ เหมือน เหมือนคุณอยู่กับคู่นั่นแหละ มีคู่นั่นแหละ แต่ไม่ต้องออกสื่อเพื่อที่จะหนีเจ้ากรรมนายเวร ไม่ให้เกิดเรื่องระหองระแหง เรื่องทะเลาะเบาะแว้ง เรื่องพลัดพรากนะคะ อันนี้คือคำแนะนำตามหลักดวงชะตาเลยนะคะ ใครที่เป็นคนโสด ถ้าจะเจอคู่ อาจจะเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เนี่ย แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบระยะทางไกล long distance relationship จะกลมเกลียว harmony กันดี ถ้าหากคุณคบกับคนไกลที่ไปไปมามาไม่ค่อยได้เจอกันแบบ สองสาม เดือนเจอกันครั้งหรือเดือนละครั้งอ่ะ มันจะดี คบกับคนที่ไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ๆกันอ่ะจะดี จะมีความแบบหวานชื่นนานๆ เดือนหนึ่งสองเดือนได้อยู่ใกล้ชิดกันสักครั้ง แบบนั้นอ่ะจะมีความสุข และจะมีความสัมพันธ์ที่หวานฉ่ำนะคะ แต่ถ้า แต่ถ้าคุณอ่ะมีคนคุยเข้ามาน่ะ ก็คุยๆไปก่อน อย่าเพิ่งแบบรีบแต่งงานลงหลักปักฐานหรืออย่าเพิ่งแบบรีบผูกมัด แค่คุยๆ หรือจะคุยกับคนที่แบบทางไกลไปเลยอะไรแบบนั้นน่ะ ต่างชาติต่างภาษาไปเลยน่ะ จะตรงตามโฉลกและจะมีโอกาสเจอคู่มีความรักแน่ๆนะคะ แต่เป็นอาจจะเป็นความรักที่เป็น long distance relationship นะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ไม่ต้องโพสต์หวานแหววออกสื่อมาก แต่ว่าให้รู้นะว่าเราเป็นคู่กัน ว่าเราเป็นแฟน ว่าเราเป็นสามีภรรยากันนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่จะต้องเจอวิบากเกี่ยวกับความรักหรือคู่ครอง เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวคู่ของคุณแล้วไปอยู่ในเรือนมรณะน่ะ ทำ ทำเหมือนเราอะไม่ ทำเหมือนเราหลบเจ้ากรรมนายเวรแบบนั้นนะคะ ต้องพักการแสดงออก ต้องเก็บงำหวานในมุ้ง <chuckles> หวานแค่ในมุ้งก็พอ หวานแค่ในห้องหอก็พอ อะไรแบบนั้นนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้จบแล้วนะคะ ในเรื่องของเงินให้ระมัดระวัง มีเงินมาชำระหนี้ ปิดหนี้ สะสางหนี้สิน หรือเก็บไว้ให้ดีๆ อย่าให้คนอื่นรู้ ไม่อย่างนั้นคนอื่นจะมาช่วยใช้นะคะ